ไม่ค่อยดี ไปตรงนี้เนอะ
เริ่มเลยไหม
ได้ยินไหมคะ ได้เลย ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบนี่ได้กินน้ำกินข้าวกิน snack ยังอ่ะ
เริ่มแล้วนะ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
พี่กีตาร์ครับวันนี้เป็นการไว้อะไรวันสุดท้ายก่อนจะจบ พิธี เผาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกในวันนี้
ก็ วันนี้วันสุดท้ายเนอะเป็นวันที่5คืนที่5นะคะก็พี่ ว่าน้องคงดีใจและพี่ก็รับรู้ได้ว่า น้องพี่คิดว่าน้องคงจะรับรู้ได้จากหัวใจทุกคนที่ตั้งใจมาหาทุกๆวันนะคะแล้วโดยส่วนตัวคือเหมือนที่ทุกคนรู้อะค่ะคืออ๋อมเขาจะเป็นคนที่ จะถามทุกคนว่ารักไหมรักไหมรักแม่รักผมไหมพ่อรักผมไหมอะไรประมาณนี้กับครอบครัวพี่ตลอดเวลาแล้ววันนี้คนนั้นจะรักผมไหมคนนั้นจะรู้สึกยังไงกับผมบ้างเขาจะเป็นคนที่แคร์ทุกคนมากๆนะคะแล้ววันนี้ ทำทุกๆวันเนี่ยทำให้ทุกคนเชื่อได้เลยว่าขอโทษค่ะ ทุกๆวันเนี่ยพี่อ๋อมคงได้รับรู้จากหัวใจของเขาที่เขามองลงมาค่ะว่า ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็มาด้วยหัวใจพร้อมที่จะมาส่งอ๋อมแล้วก็สร้างให้อ๋อมเห็นว่าทุกคนรักอ๋อมมากๆนะ
จริงๆที่ผ่านมาพี่กีต้าร์ได้สงสัยกับคำถามนี้ไหมครับว่ารักผมไหมทุกคนโอเคกับผมไหมเราเคยสงสัยเคยถามพี่อ๋อมไหมว่าทำไมถึงชอบถามคำถามนี้
ไม่เคยถามเพราะตลอดเวลา ไม่รู้คือที่รู้จักอ๋อมมาประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่สนิทกันเรื่องแรกตั้งแต่เรื่องวันนี้ที่รอคอยที่อ๋อมเล่นนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็ยังเป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกลายมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็น family เป็นลูกตอนตั้งแต่ตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์หลายๆคนคงจำได้อะค่ะในช็อปอแมนก็จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์กันเราก็เริ่มผูกพันกันมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็ไปมาหาสู่ตลอดเวลาอย่างเมื่อคืนพี่ก็คุยกับเอมี่ตลอดเวลาว่าเมื่อคืนก็เรียกอ๋อมมาคุยนะ ทุกวันพี่จะ คุยกับอ๋อมตลอด อ่าฮะที่วัดที่บ้านก็คุยกลับไปก็คุยนั่งก็คุยเมื่อคืนก็คุยด้วยตลอดพี่ก็เชื่อว่ามันน้องคงไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความผูกพันเมื่อคืนก็ยังคุยกับพี่เอมี่อยู่เลยว่า แกเป็นคนที่ฉันรักที่สุดนะแล้วก็เป็นลูกที่พี่รักที่สุดคือทุกคนชอบทุกคนเนี่ยจะในกลุ่มอะค่ะทุกคนจะบอกว่าเป็นลูกพ่อเป็นลูกพีเตอร์มีแกคนเดียวแหละเป็นลูกฉันก็คือออกมามันจะถ้าใครเข้าไปดูใน IG พี่อะค่ะวันนั้นพี่นั่งรื้อ IG พี่ก็จะมีแต่คำว่าแกเป็นลูกชายที่ฉันรักมากที่สุด แล้วก็ห่วงที่สุดแล้วเป็นลูกชายที่ดื้อที่สุด แล้วก็และฉันก็รู้ว่าอ๋อมเป็นคนที่รักพี่ที่สุดเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่า พี่ คือเขาต้องการความรักอะค่ะจริงๆแล้วพี่เชื่อมั่นว่าทุกวันนี้ตอนนี้ทุกคนรู้ได้พี่ว่ามันไม่ได้สายเกินไปที่จะมาบอกรักเขาทุกวันพี่เชื่อมันอาจจะเป็นคำพูดติดปากน้องก็ได้นะว่าแบบรักไหมรักไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ดูน่าเอ็นดูเพราะพี่เชื่อมั่นว่าในหัวใจของเขาก่อนหน้านี้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาก็รับรู้ได้ว่ามีแต่คนรักเขาจริงๆถ้าไม่รักเขาเนี่ยคนจะมาถึงขนาดนี้แฟนคลับจะมาขนาดนี้แล้วก็เวลาไปไหนทุกคนก็จะชวนเขาไปอย่างครอบครัวพี่อะค่ะเวลาไปไหนก็จะมีอ๋อม อยู่ตลอดในส่วนแต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพี่เขาคือ family พี่
พี่กีต้าเองบอกเองว่าเหมือนแบบรู้สึกได้ว่าเขารับรู้ตลอด5 วันที่ผ่านมา
สิ่งไหนที่มัน
ว่าเขาอยู่ที่เนี่ย
สิ่งไหนที่รู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่า
ใช่ค่ะ วันแรกพี่ก็คุยกับเขาอ่าฮะคือจะบอกว่าไม่ต้องมานะไม่เป็นไรแต่พี่ก็สัมผัสได้อาจจะสัมผัสได้นะว่าเขามาโดยส่วนตัวนะคิดว่าแบบ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บอกคุณแม่ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้เรียกอะไรประมาณนี้พอคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาพอทุกครั้งที่เจอหน้าอ๋อมพาออกไปทำบุญหรือพาไปไหนเนี่ยก็จะ แกลุกไปทำบุญแกลุกไปทำบุญไปลากที่บ้านขอโทษค่ะ ไปชวนไปจากที่บ้านไปรับถึงบ้านอ่ะคือต้องรับถึงบ้านออกวันนี้ต้องออกไปทำบุญนะวันนี้ต้องทำแบบนี้พี่ก็จะกระตุ้นตลอดเวลาแล้วน้องก็จะแบบ
ไปรับถึงบ้าน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะไปตามอะค่ะหลังๆนี้ แล้วก็พี่เชื่อว่าเขารับรู้ได้อย่างวันที่2เนี้ยค่ะ ก็น้องก็รับรู้ได้ วันที่3ก็รับรู้ได้อ่าฮะเมื่อวาน อ่าฮะ แล้วก็อย่างวันนี้น่าจะโอเคแล้ว
สิ่งหนึ่งที่เราพูดคุยกับพี่อ๋อมหลังจากไปแล้วเราจะพูดยังไงหมายถึงว่าทิ้งท้ายยังไงหรือว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรือ
พี่ก็คุยว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกๆอย่างพี่ก็เดินบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะยังไงแบบถึงอ๋อมไปแล้วเราก็ยังเป็นแบบ family เดียวกันอยู่โดยเฉพาะดาเรียพี่ก็บอกน้องว่าแบบ ยังไง you ก็มี I อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ I เจอ you จนถึงวันนี้หรือว่าไม่มีอ๋อมแล้วเขาก็คือดาเรียก็คือ family ของพี่ด้วยเช่นเดียวกัน
อย่างตอนนี้ได้คุยกับครอบครัวไงครับด้วยความที่พี่อ๋อมจากไปค่อนข้างที่กะทันหันแล้วไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้ครับผมตรงนี้ ได้คุยกันยังไงหรือวางแผนหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
หมายถึงครอบครัวกับอ๋อมนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้คุยเรื่องใดๆเพราะในอนาคตนะคะต้าเชื่อว่าทาง ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวคุณอ๋อมดีกว่า
อืม
อ่าฮะในส่วนของต้า support ก็คงได้พูดได้ว่า คือครอบครัวคุณอ๋อมกับครอบครัวต้ายังไงก็ถึงไม่มีคุณอ๋อมแล้วคือเราก็ยังเป็น family เดียวกันอ่าฮะก็บอกคุณแม่บอกทุกคนในครอบครัวว่ามีอะไรให้ต้าช่วยเหลือได้ก็เต็มที่เหมือนกันเพราะอ๋อมก็คือส่วนหนึ่งของครอบครัวต้าเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเขาเป็นห่วงอะไรไหมครับผมหรือว่าเขามีความ อะไรที่รู้สึกว่าอยากให้พี่ต้าช่วยดูแลหรือพูดอยู่เสมอ
ก็คือ เขาเป็นคนเหมือนที่ทุกคนบอกค่ะอ๋อมจะเป็นคนไม่ค่อยบอก
คือไม่อยากให้ใคร
ไม่เคยอ๋อม
ไม่อยากรบกวนใคร
ไม่อยากใช่อ๋อมเป็นคนที่ไม่ชอบรบกวนใครเป็นคนที่เกรงใจ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนน่ารักจริงๆพี่จะบอกว่า วันนี้ที่ตั้งใจจะมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่จะบอกว่าพี่อยากให้ ถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงนะขอพูดหน่อยได้ไหมอะคือแบบ
อืม
ตั้งแต่พี่ทำงานมา 20 กว่าปีในวงการและเป็นผู้จัดละครมาพี่เชื่อมั่นว่าอ๋อมเป็นนักแสดงที่ดีมากๆตรงต่อเวลานั่งอ่านบทแม้กระทั่งวันที่เขาถ่ายละครเรื่องเสือสั่งฟ้าถึงแม้เขาจะแบบหนักขนาดไหนอ่ะเขาก็สู้ต่อ เขาสู้ด้วยตลอดเวลาอ่ะฮะแล้วก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยที่จะ ละเลยหน้าที่ในการทำงานของเขาเขามีความรับผิดชอบพี่เชื่อมั่นว่าอ๋อมจะเป็นแบบอย่างอ๋อมคือตัวอย่างของนักแสดงที่ดี อีกท่านหนึ่งในวงการบันเทิง
อืมอย่างระหว่างที่เขาป่วยและแต่เขายังอยากกลับมาทำงานตรงนี้เราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
อือฮึ ก็ให้กำลังใจค่ะเราก็คุยกันแล้วว่าเขาก็สัญญานะว่าแบบเดี๋ยวละครเรื่องหน้าเพราะตอนแรกในรอยทรายค่ะจะเป็นอ๋อมเล่นด้วยอ่าฮะแล้วก็แบบงั้นไม่เป็นไรละกันเลยประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวขอรอเรื่องหน้าละกันแล้วก็สัญญากันดิบดีเลยว่าแบบเรื่องหน้านะเดี๋ยวจะมาเล่นให้พี่เป็นพระเอกเรื่องหน้าเราก็คุยกันแล้วเราก็ plan กันแล้วว่าแบบเรื่องหน้าถ้าไม่ใช่แกแล้วใครจะเล่นแกเป็นลูกฉันฉันไม่ให้ลูกฉันเล่นแล้วฉันจะให้ใครเล่นเราก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพต่างๆวันล่าสุดก่อนวันที่อ๋อมเสียตาก็เพิ่งทราบมาจากตั้งตาว่า
อืม เออ
คืออ๋อมมาเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็แบบชอบดูคอนเสิร์ตเขาก็จะโทรมาตลอดว่าแม่มีคอนเสิร์ตที่ไหนครับผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม
ก็ล่าสุดวันตันไฟตันมั้งวันที่อ๋อมเสียตั้งตาเขาก็โทรหาอ๋อมว่าไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วน้องก็ไปวันนั้นพอดีก็เสียดายก็ดูแทนอ๋อมอือหือ
อืม อ๋อไม่ได้รับโทรศัพท์ อืม อืมหลังจากนี้ในฐานะที่พี่อ๋อมเป็นลูกเราเราเป็นแม่เราจะทำอะไรเพื่อลูกหรือว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นพี่ขอขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณ นักข่าวทุกคนขอเป็นตัวแทนแล้วกันเนอะขอขอบคุณนักข่าวทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน ที่มาให้เกียรติอ๋อมในวันสุดท้ายของเขา ซึ่งเขา เหมือนเขาไม่เคยพูดอะไรกับใครอะค่ะว่าเขารู้สึกยังไงเขามีความรู้สึกเขาเจ็บเขาปวดเขาสู้แค่ไหน จนถึงวันนี้พี่เชื่อมั่นว่าทุกคนอ๋อมรับรู้ได้ว่าทุกคนรักอ๋อมมากจริงๆลูกรู้หรือยังว่าทุกคนรักเขามากขนาดนี้และพี่ว่าเขาคงยิ้มแล้วก็คงมีความสุขที่ทุกคนรักเขามากขนาดนี้
แสดงว่าถ้าเขามองลงมาจากคลื่นความรักที่
พี่เชื่อมั่นว่าเขาเห็นจริงๆค่ะ
อืม
ว่าทุกคน มาด้วยใจมาด้วยอยากมาลาน้องแล้วก็มาส่ง มาทำบุญให้น้อง ให้น้องไปสู่สัมปรายภพที่ดี
แสดงว่ามวลความรักที่ทุกคนนำมามอบให้ทำให้พี่อ๋อมจากไปอย่าง
พี่เชื่อว่าอ๋อมไม่มีอะไรห่วงแล้วอ่าฮะพี่คิดว่านะคะน้องไม่มีห่วงอะไรแล้วใดๆแล้วเพราะว่าทุกๆอย่างพี่เชื่อมั่นว่า มันโอเคทุกอย่างแล้ว
อืม
อือฮึทุกอย่างน้องก็จัดการเรียบร้อยก่อนที่คือน้องมีการจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
อย่างหลังวันประชนะไอ้หลวงเขาอะไรบ้างครับเตรียมกระดูกเข้าไปลอยที่ไหนหรือยังไงมีแผนยังไงหรือว่ายัง
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางบ้านละกันนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไกลมากเนื่องจากคุณพ่อท่าน
อืม
คุณพ่อท่านเดินทางไกลไม่ค่อยได้เมื่อกี้คุยกับคุณแม่คือพี่ยังขอไม่พูดสถานที่ละกันก็คงใกล้ๆเพราะว่ายังไม่ได้ confirm ที่แน่นอนเดี๋ยวถ้าเป็นข่าวไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผิดสถานที่คลาดเคลื่อนเดี๋ยวจะไม่ให้เกียรติกับทางบ้านแต่เมื่อกี้ได้คุยกับคุณแม่แล้วอาจจะเป็นใกล้ๆเพราะว่าด้วยการเดินทางของคุณพ่อด้วยค่ะ